มาเช็ดตัว อาบน้ำแล้วก็เช็ดตัว อาบน้ำก็เช็ดตัวก่อน เดี๋ยว โซ่ก่อน เดี๋ยวเช็ดตัว เช็ดตัวก่อน เอา อาบน้ำมาเช็ดตัวไหม อาบน้ำมาเช็ดตัวตอนนี้ อาบน้ำก็เช็ดตัวก่อน นั่งลง นั่งลง หมาซนเว้ย หมาซนเว้ย มา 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 มาเช็ดตัวดีๆ มาเช็ดตัวดีๆ เช็ดตัวดีๆ ก่อน มาเช็ดตัวดีๆ ก่อน นั่งลง สวย สวย อาบน้ำแล้วสวยจังเลยเนี่ย อาบน้ำแล้วสวยไหม หมาอาบน้ำแล้วสวยไหม ขนฟูจังเลยเนี่ย เช็ดตัวแล้ว หวานจ้า มาแล้ว ตัวขัด เช็ดตัวก่อน เออ นอนลง นอนเช็ดตัว จะนอนเช็ดตัว เช็ดเท้า เช็ดเท้า เท้า เช็ดเท้าจังเลย สวยแล้ว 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 สวยยัง สวยหรือยัง สวยแล้ว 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 สวยไหม สวยไหม น้องยิ้มหวานสวยไหม เช็ดตัวก่อน สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้ สวยจังเลย